สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมโครงการคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่นะคะ โครงการนี้มีชื่อว่า Aspire สุขุมวิท 48 นะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการคอนโดมิเนียมจากค่าย เอ พี ค่ะ เป็นโครงการที่สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วด้วยนะคะ อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สถานีพระโขนงเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศจริงด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางการเดินทางมายังตัวโครงการกันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะนกพาขึ้นมาที่ชั้น สามสิบ นะคะ ซึ่งเป็นชั้นของ Facility ของอาคารเซานะคะ โดยบนชั้นนี้เนี่ยนะคะก็จะประกอบด้วยสวน ซึ่งอยู่บนชั้นดาดฟ้านะคะ เขาก็จัดเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้มาให้นั่งเล่นรับลมยามเย็นแบบนี้ค่ะ จากสวนเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าเราเดินย้ายเข้ามาอีกฝั่งนึงนะคะ จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำ ซึ่งสระว่ายน้ำของตึกนี้นะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ สิบห้าคูณห้า นะคะ มีความลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เมตรค่ะ นอกจากนี้นะคะ โซนนี้เนี่ยเขายังมีส่วนของซาวน่ามาให้ด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ภายในห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิงนะคะ แยกกันเนี่ย ส่วนด้านข้างของสระว่ายน้ำตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นนะคะ เก๋ๆเอาไว้ให้อีกด้วยนะคะ หนึ่งจุดนะคะ ซึ่งมุมนี้เนี่ยสามารถมองเห็นวิวเมืองแล้วก็วิวแม่น้ำได้เหมือนกันค่ะ และนี่นะคะเป็นห้องออกกำลังกายนะคะของตึกเซานะคะ ซึ่งเขาจัดเครื่องออกกำลังกายมาเยอะพอสมควรเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะห้องนี้นะคะเขายังดีไซน์นะคะ ด้วยกระจกรอบด้านแบบนี้นะคะ สามารถออกกำลังกายไปนะคะ แล้วก็เทควิวเมืองด้านนอกไปได้สบายเลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราพาทุกคนวาร์ปมาอยู่ที่ตึกนอตนะคะ ตึกนี้เนี่ย Facility ของเขาจะอยู่ที่ชั้น ยี่สิบห้า นะคะ โดยได้สระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสเหมือนกันกับตึกเซาเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าขนาดเนี่ยจะเล็กลงมานิดนึง เนื่องจากว่าตึกนี้เนี่ยมียูนิตพักอาศัยน้อยกว่านั่นเองค่ะ เราจะพามาชมห้องตัวอย่างกันนะคะ ห้องนี้เป็นห้องแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ขนาด หกสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ห้องของที่นี่เนี่ยเขาขายเป็นแบบ fully fitted นะ โดยห้องนี้เนี่ยความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะคะ เปิดประตูเข้ามา ทางฝั่งซ้ายจะเป็นห้องนอนเล็กนะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันสำหรับแขกแล้วก็ห้องนอนเล็กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่าเป็นไง ในห้องนอนเล็กนี่นะคะ ก็สามารถวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุต อยู่ริมหน้าต่างแบบนี้นะคะ ส่วนหน้าต่างของที่นี่เนี่ยก็จะได้ค่อนข้างบานใหญ่ จะได้เป็นบานฟิก แล้วก็เป็นบานกระทุ้งตามแบบนี้นะ ด้านข้างเตียงฝั่งนี้นะคะ จะวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะคะ ขนาดกระทัดรัดสักหนึ่งตัวนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของประตูเนี่ยก็จะวางเป็นตู้เสื้อผ้า คือคุณสามารถจะ built-in ถึงเพดานเลยก็ได้นะ จะได้มีพื้นที่สำหรับเก็บของเยอะขึ้นค่ะ ในห้องน้ำนะคะ ได้สุขภัณฑ์ของ American Standard นะคะ แล้วก็ได้ตรงนี้เนี่ยจะได้ฉากกั้นอาบน้ำมาให้ด้วยนะคะ มีส่วนอาบน้ำมาให้ด้วย แต่ห้องนี้เนี่ยเขาพิเศษกว่าโครงการอื่นตรงที่ห้องน้ำสำหรับแขกเนี่ยเขามีส่วนสำหรับอาบน้ำมาให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแขกเนี่ยไม่ต้องเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนส่วนตัวของเราค่ะ ซึ่งค่อนข้างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เข้ามาดูในส่วนของห้องครัวกันต่อนะคะ ครัวของที่นี่เนี่ยก็จะเป็นครัวเปิดลักษณะแบบนี้นะคะ สิ่งที่ได้เนี่ยก็จะได้เป็นอ่างล้างจาน ซึ่งมีที่พักจานแบบนี้นะคะ มีเตาดูดควัน แล้วก็มีเตาไฟฟ้า ให้สองหัวแบบนี้ หน้า top ของเคาน์เตอร์เนี่ยจะปิดผิวด้วยลามิเนตนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาติดเป็นกระเบื้องกันเปื้อนมาให้ด้วยนะคะ เวลาทำความสะอาดก็จะได้ง่ายขึ้น ด้านบนก็บิวมาให้ตามแบบนี้เลยนะ แต่ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ ห้องนี้เนี่ยได้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีแอร์สามตัวค่ะ ใกล้กับเคาน์เตอร์ครัวนะคะ เราสามารถหาโต๊ะชุดทานข้าวนะคะ แบบขนาด หก ที่นั่งหรือ แปด ที่นั่งก็ได้มาวางตรงนี้สำหรับทานข้าวนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังเหลือค่อนข้างเยอะค่ะ ในห้องนั่งเล่นนะคะ เราก็หาโซฟานะคะ ขนาด สอง ที่นั่งมาวางไว้มุมด้านนี้นะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นส่วนของชั้นวางทีวี แล้วก็หาทีวีมาวางนะคะ จะเป็น สี่สิบ นิ้วหรือใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ระยะห่างระหว่างดูทีวีเนี่ยยังเหลือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตรงกลางนี้ก็หาโต๊ะกลางเก๋ๆนะคะ มาวางตรงนี้ ห้องนี้เนี่ยจะอยู่ติดกับระเบียงด้านข้างนะคะ ซึ่งเป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวมองออกไปสามารถเทควิวเมืองได้เลยค่ะ เข้ามาดูในส่วนของห้องนอนนะคะ ในห้องนอนนี้เนี่ยเขาจะติดแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู มาให้นะคะ จะอยู่บริเวณด้านมุมฝั่งนี้นะคะ โดยเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดในห้องนี้เนี่ยเขาตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียเฉยๆนะ อ่ะเรามาดูไอเดียการตกแต่งของเขากันนะคะ ห้องนี้เนี่ยเขาจะวางเตียงเอาไว้ลักษณะเกือบกึ่งกลางห้องตรงแบบนี้นะ ข้างๆหน้าต่างนะคะ หน้าต่างของห้องนี้เนี่ยจะได้เป็นหน้าต่างบานใหญ่นะ ก็จะเป็นบานฟิกแล้วก็บานกระทุงให้สองบานนะคะ โดยบริเวณพื้นที่ปลายเตียงเขาก็จะวางเป็นชั้นวางทีวีนะ แล้วก็สามารถหาทีวีมาติดได้บริเวณนี้นะคะ ถัดมามุมนี้ก็ยังเหลือพื้นที่นะคะ สามารถหาวางเป็นโต๊ะทำงานลักษณะเก๋ๆตามแบบนี้ได้นะคะ หรือว่า จะหาเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเป็นชุดใหญ่เลยมาตั้งตรงนี้ก็ได้ ก็อาจจะเอาตู้นี้ออกไปประมาณนี้เนอะ ส่วนห้องนี้เนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำในตัวกันค่ะ ในห้องน้ำนะคะ ก็ได้สุขภัณฑ์ของ American Standard เหมือนกันกับห้องที่แล้วนะคะ โดยที่ห้องนี้เนี่ยจะได้กระจกเงาบานยาวลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนผนังเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องสีเทาๆแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะได้เป็นกระเบื้องบานใหญ่สีขาวตัดแบบนี้เหมือนกัน ห้องนี้เนี่ยก็จะมีส่วนของฉากกั้นอาบน้ำมาให้เหมือนกับห้องที่แล้วเลยค่ะ แต่ว่าห้องนี้เนี่ยนะคะ ผนังเขาเนี่ยจะตกแต่งออกมาค่อนข้างเก๋เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสวยกว่าหลายๆโครงการนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยห้องของโครงการนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการ Aspire สุขุมวิท สี่สิบแปด ที่เราพามาชมกันในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าโครงการนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่น่าสนใจนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่นะคะ ในย่านสุขุมวิทนะคะ ซึ่งไม่ไกลจาก BTS สถานีพระโขนงนี้เองนะคะนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ โครงการนี้นะคะ Aspire สุขุมวิท สี่สิบแปด ค่ะ แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในโครงการต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ทีมงาน Checkraka ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ